ไม่ดีนะ บอกให้อ่ะ เอาไหม เอาไหมครับพี่คม นี่ บอกแล้ว บอก จีบอย่าอย่าจีบพี่คมจีส่งส่งฉันพี่คมนะ ส่งฉันพี่คม เนี่ยพี่คมตัวเล็กเนี่ยเนี่ย เนี่ยพี่คมเนี่ยพี่คมเขาเขาไม่กินอยู่ ตอนนี้อ่ะ บอกง่ายอ่ะที่ตัวนี้ตัวนี้บอกไม่ได้เลยอ่ะ เออไม่กินพี่คมแบบนี้ตัวนี้อ่ะตุ่มๆเลยอ่ะ อืม แม่แม่แม่พี่คม จีพี่คมมาตัวนี้แฝเลยตัวสีดำเลย ฮะ เบื่อพวกเขาไม่ต้องชื่อพวกเขาแล้วไม่ต้องชื่อแม่เลย พี่เขาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรนะไม่แผล แผลนี่แหละ แผลอย่าทำแบบนี้นะ บอกง่าย เล่นตามเล่นตาม ลูกอ่ะวัดไอ้ ลูกอ่ะ วัด ไอ้ เนื้อแผลอ่ะแผลไหนนี่ไง